โอ้น้ำตรงเลงมากเลย นี่
นัวอันต้นมะฮุงมันน้อยกว่าน้ำมาเธอ
เออ นี่แหละ คือตำหมกแตงเนาะบักฮุ้งสุกครับผม ทุกคนทั่วโลกที่รับส้มซ่องผมนะครับ มาพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิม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 นี่สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีค่ะ
อยู่จังหวัดใดรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิมกินข้าวพี่น้องอืมบักพริกเผ็ดๆเลยมาบักนาวพี่น้องอืมเอาแซ่บหรือเอาบ่แซ่บ
ไม่กินเลย เอาแซ่บ
อันนี้ไอชิโนโมโตะ อืม
ผงชูรส
อืม ผงนัวแป้งนัวโอ้พ่อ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 ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำตาลเชื่อม
อืม นี่
อ๋อใจร้ายสิวัต
อื้อหือ ตามด้วยน้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกนี่ ต้มไว้แล้วเนาะครับพี่น้องอืม
ต้มมาหอมๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
วิธีตำที่แซ่บก็คือจังซี่แหละพี่น้อง
น้ำโจเลง
ไม่ใช่
แบบไหน
ขอโทษขออภัยนะครับนี่ตีนเทียบเลยจังซี่พี่น้อง เอาเอาบักฮุงลงเถอะ
ลงเลยเด้
อืม
มันกรอบเลย
นี่บักฮุงพี่น้อง บักฮุงตอนพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักกินข้าว อืม อือหอมห่วยๆคาดว่าสิแซ่บแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้มากินน้ำกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับรับชมอยู่จังหวัดใดเนี่ยโอ้น้ำตรงเลงมากเลย นี่
นัวอันต้นมะฮุงมันน้อยกว่าน้ำมาเธอ
เออนี่แหละ คือตำหมกแตงเนาะบักฮุงสุกครับผม บักฮุงเฮิมพี่น้องมา กินน้ำกันเลยบ้านนี้ มาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆซื้อมาใหม่ๆพี่น้อง อือหือ
วางเลยเออนั่นแหละ
ไอ้น้องรักซื้อตับมาตั้งมื้อเช้าพุ่น
แต่หวาน
อืม มากินน้ำกันนะพี่น้องนี่หิวข้าวท่านนี่กินข้าวแต่เช้าพุ่นครับหัวตะเตือนพี่น้อง อือหือ
ตำบักหุ่งเธอมันแซ่บตรงนั้นเธอมันหวาน
อืม เขาเริ่มไปว่าบักฮุงก็หวานอยู่แล้ว
ใช่แบบ
อืม เนี่ย
มันสะใจดีเธอ ตอนใหญ่ๆ
จากง่วงอ่ะ หายง่วงเลย
อืม เอาสิบ่ะ
อืม
ซดน้ำใช่
เนี่ยลองดู อือหือ
อืม
อือหือ
แซ่บ
ตรงเลยเนาะพี่น้องกินสองคน
อืม
แซ่บพี่น้อง อยากกินน้ำผมละเซ่ เสื้อได้ได้สมกับจ้ำมือ
จำบักนาว
แซ่บเด้อหนู
อืมอืม อืม
เป็นไงรสชาติ
แบบ อืม
อืม เพิ่นสิว่าบักหุ่งบ่มีพี่คุณครับไว้ครับพี่น้อง
มันถมมันถมเธอ
อืมเพิ่นจังซี่แล้วบ่
ส่วงของกันได้บ่
เออ โหเป็นนักกินได้ล่ะ ซั่วแล้ว
ตอนซิมส่งบ่เผ็ดเนาะ
อ่า อือหือ เหงื่อออกเลยแซ่บคักมื้อนี้ อือหือ หมูปิ้ง
อืม ส่งมานี่แหละเขาเศร้าก็เขาเที่ยงเข้าเธอ
อยู่นำกันตื่นสายจังซี่ล่ะ
ประหยัดไง อืม
อือหือ พี่น้องเอ้ยมากินนำกันนะครับ บ่ว่าที่พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวสวัสดีทุกคนทั่วประเทศไทย
อืม
ทุกคนทั่วโลกที่รับชมช่องผมนะครับ อือหือ
เผ็ดอะเธอ
อือหือ หือ
เริ่มเผ็ดแล้ว
เผ็ดตัวเบิ่งมาฮู้ ใหม่อยู่ใช่ปะ อืม นี่เนาะพี่น้อง
สุดอาสุดเอา
อือหือ
อืม ก็คือดูดเป็นแสบเนี่ย
สุโขย แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวหนูหนูตั้งสมาธิก่อนหนูคิด
อู้ อือหือ
ช่วงเมื่อกี้ยังเหงานอนอยู่เลย
อืม เบิ่งพี่น้องสุดยอดเลย อืม น้ำ โอ้ยเผ็ด อือหือ
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บอีกแหละ
อืม
บ่เผ็ดกับบ่ส่วง พี่น้องเอ้ย
ทำยังไง
อืม
อือหือ แซ่บบ่เธอ
อืม
อืม มาพี่น้องสด
อ่ะ
โอ้โหอร่อย อือหือ มันแซ่บ
เคยเคยเห็นแต่เขาเห็นในอันนั้นไหม
อ่ะ
ในอัน YouTube
เขาจะตำใส่กุ้งเนี่ย
อืออือ
แต่ไอ้บ่บ่มันหากุ้งยากบ้านเฮา อือหือ เป็นกันพี่น้องอ่ะ แซ่บ สุดยอดดีเลย ดำตับเป็ด
ตับเป็นตรงไหนตับหมู
บ้า
ตับหมู
ตับไก่
เออตับไก่
หืม มาพี่น้อง
อืม ตับ
มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับ เฮ็ดกินมึงพี่น้องเผ็ดๆบักหุ่งเฮิม ตำเป็นตอนบ่ต้อง ฝานเป็นเส้นเนาะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณทุกคนในการติดตามรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับกดกดไลค์นำเด้อให้มันฮอด หนึ่งล้าน subscribe ขอบคุณทุกคนในการติดตามครับมื้อนี้ก็กล่าวมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฮ่าเบ็ด